นี่เลยค่ะรถใหม่พร้อมส่งนะคะรถนี้นะสูตรแรงเข้มข้นเร่งเผาผลาญคูณสิบติดเทอร์โบใครที่บอกว่าอยากจะได้รถนี้นะเดี๋ยวจัดให้นะคะนี่เลยค่ะกาแฟแจ่มใสสูตรนี้คุมหิวเร่งเผาผลาญช่วยสลายไขมันบล็อกแป้งบล็อกไขมันบล็อกโซเดียมบล็อกให้หมดจากตัวบวมๆเหลือแค่นี้
เหลือแค่นี้เลย
ใครอยากได้แบบนี้มาฟังมีโรคประจำตัวก็ทานได้นะเป็นเบาหวานเป็นความดันเป็นไขมันทานได้แล้วทานแล้วจะช่วยบำรุงสมองบำรุงข้อบำรุงกระดูกบำรุงสายตาบำรุงทุกส่วนของร่างกายช่วยชะลอวัยด้วยนะคะหนึ่งห่อใหญ่ๆแบบนี้ทานได้ทุกเพศทุกวัยและมีอย.ไม่มีสารอันตรายใดๆทั้งสิ้นใครอยากได้เปิดแป้นพิมพ์พิมพ์รหัส
ฟัง ทานได้ ทานได้เลย ทุกส่วน ก็ไก่หนึ่ง
กอไก่หนึ่งหนูจะให้ราคาส่งโรงงานเอาไปสามร้อยห้าสิบบาทพอแล้วซื้อหนึ่งห่อตอนนี้หนูแจกให้อีกสอง
พิมพ์มาได้เลยค่ะแม่แม่ พิมพ์รอเลยจ้ะ โอ้โหถูกมาก
แถมให้เลยแบบนี้
แจกหนึ่งห่อใหญ่ๆแบบเดียวกันแล้วหนูก็แจก S Fiber อีกหนึ่งกระปุกค่ะหมดนี่เลยสามร้อยห้าสิบบาทโคตรคุ้มกาแฟทานตอนเช้าก่อนอาหารเช้ามันบล็อกทั้งวันคุมหิวทั้งวัน S Fiber ทานก่อนนอนช่วยล้างสารพิษลำไส้วันนี้กินอะไรไม่ดีของมันของเสียช่วยขับถ่ายออกในวันพรุ่งนี้โคตรคุ้มเลยเซตนี้เห็นผลรู้เรื่องเซตเดียวเท่านั้น
คุ้มมาก ทั้งวัน เห็นผลรู้เรื่อง